ร้อนมากๆเลย อืมเราเด็ดไปบางอย่างนี่นะ เต็มอยู่เลย ขึ้นเต็มเลย สว่างอยู่ไหมคะ วันนี้สว่างไหม ได้อยู่ไหม อืม ฝั่งนี้ก็ได้ เออ เย็นสบาย เย็นเย็น แป๊บนึงนะคะ เอาไว้นั่ง เอาไว้นั่ง มัน วันหยุด วันหยุดสุดสัปดาห์ พรุ่งนี้ก็ทำงาน ระวังไหม ได้อยู่ไหม สบายดี สวัสดีค่ะ ว่างแล้วจ้าเนาะ ก็เลยมานั่งคุยเพราะว่าอยู่หน้าห้องอากาศเย็นเย็น อากาศดีอะได้อยู่หน้าห้อง ไปนั่งคุยที่สวน สวน สวนหลังบ้าน นำเสนอ นำเสนอสวนหลังบ้าน <coughs> มันมันคอมเมนต์ไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร สวัสดีค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ มาคุยกันจ้าเนาะ เหงาเหงา เดี๋ยวเดี๋ยวยกกล่อง ประมาณนี้เนาะ ตั้งกล่องประมาณนี้ สิเห็น เออ จึงเย็น แต่ว่าสุดแล้ว มันก็สิยาวโพด มันก็สิยาวโพดนะทุกคน อ๋อ ประมาณนี้ได้อยู่ อืม ได้อยู่ <laughs> ขาตั้งกล้องช่วยชีวิต เออ ขาตั้งกล้องช่วยชีวิต <laughs> โอ้ย อยากหัวเดะ อยากหัวนำขาตั้งกล้องนี่แหละ รู้สึกว่าสั่นชักๆชักๆอยู่จั่งใดบุ ขาตั้งกล้องข้อยนี่ เฮ็ดจั่งใดหวา มื้อนี้ผู้ใดไปเที่ยวไส เบิ่งทรงคือสิ สิไปเที่ยวกันเบิดล่ะเนาะ <coughs> เย็น จะไปตลาดได้มื้อนี้ แต่ตอนนี้จักโมงแล้ว อ่า หกโมง ประมาณหกโมงแล้ว เดี๋ยวถ้าได้ไปไสเลย ยังอยู่ห้องอยู่ ขึ้น ขึ้นไลฟ์นะ บ่มีมื้อที่ว่า มื้อนี้ยอมรับว่าว่างอีหลี แล้วก็ช่วงเย็นเย็นเนาะ ก็เลยมาไลฟ์สด เนื่องจากว่า ถ้าเป็นช่วงค่ำค่ำอะ บางครั้งมันอันนั้นบ่ได้นะ มันวิวมันบ่ได้ มันบ่เย็น อันนี้อยากมานั่งไลฟ์สดอยู่หลัง อยู่หน้า หน้าห้องเลย แล้วก็มีลมพัดมาเย็นเย็น โอ้ย สะดวกสบาย ติดแถวว่านี่ล่ะทุกคนเอ้ย บ่ติดหยังดอก หรือว่ากล้องมันสูงโพด <laughs> บ่หยังส่ำนี้แหละก็เห็นคือกันเนาะ พี เอฟ ซี พี เอฟ ซี เห็นบ่จ้าเนาะ มื้อนี้วันหยุด ที่แรกนะ ออนน่ะว่าจะไปเที่ยว อ่า จะไปย่างห้างแอร์เย็นเย็นจักหน่อย มันร้อนแรง ร้อนมากมากเลย ร้อนแบบร้อนสุดสุดเลย แต่ว่าบ่ได้ไปไสยังอยู่ห้องคือเก่า น่าสงสารเนาะ แต่บ่เป็นหยังดอก บ่ได้ อ่า บ่ได้ไปก็บ่เสียเงินเนาะ คันไปก็คือสิเสียหลายนะ ก็เลยบ่ได้ไป ก่อนอื่นเดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องให้ ขาตั้งกล้องยาวโพด ยาวโพดก็บ่ดีเนาะ เดี๋ยวบ่เห็นโต เดี๋ยวบ่เห็นโตแอดมิน <laughs> แอดมินก็พอแล้วได้กับกล้องนี่ สวัสดีครับ อ่า พี่ปพิพัฒน์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ แอดมินว่างค่ะ ก็เลยขึ้นไลฟ์ แอดมินไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็เลยขึ้นไลฟ์ แล้วก็อาจอากาศดีด้วย พี่สุรศักดิ์ สวัสดีน้องออน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ เช่นกันนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุข และก็สุขภาพแข็งแรงทั้งมีความสุขทั้งกายทั้งใจเนาะ มีใครไปไหนบ้างเนาะวันเนี้ย ที่จริงก็อยากไป อยากไปเที่ยวแหละค่ะ แต่มันอากาศร้อนแล้วก็เงินในกระเป๋าไม่อำนวย <laughs> ก็เลยได้แต่อยู่ค่ะ ส่วนมากโรงงานออนจะชอบอยู่โรงงานมากกว่าไม่ได้ไปไหนเลย เงินออกก็วันอาทิตย์ก็อยู่ บางครั้งก็บางคนก็เหมือนที่ออนนั่นแหละ บางครั้งทำโน่นทำนี่มันก็มืด เพราะว่าได้บางครั้งกวาดห้องถูห้องซักผ้าเก็บโน่นเก็บนี่ หนึ่งดีจ้าน้องบังออน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ได้ไปเที่ยวไหนไหมคะ ออนนี่ไม่ได้ไปไหน ออนอยู่บ้าน จะเรียกว่าประหยัดตังก็อาจจะประมาณนั้น <laughs> จะเรียกว่าไปประหยัดตังก็ว่าจะประมาณนั้น เพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลย ช่วงช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆร้อน ชวนแฟนไปเดินห้างเนี่ยห้างใกล้ๆเนี่ย นั่งรถไปสองคนก็ห้าสิบบาทใช่ไหมคะ กลับมาก็ห้าสิบบาทก็เป็นร้อยหนึ่ง คิดว่าเออร้อยหนึ่งเก็บไว้ซื้อโน่นซื้อนี่ดีกว่า ก็เลยไม่ได้ไป มันร้อนมากอากาศเป็นไงบ้างคะอากาศวันนี้ ช่วงตอนกลางวันที่นี่ร้อนมาก ไม่ชอบไม่ชอบเที่ยวครับ โอ้ดีเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบเที่ยว สบายดีออน ขอให้มีความสุขครับ สบายดีจ้า ดีดีค่ะ ไม่ไม่ อ่า ผู้คนเยอะก็ไม่ดี แล้วก็ ไปเที่ยวก็เสียตังค์นั่นแหละค่ะสองอย่าง ถ้าไม่ไปก็ไม่เสียตังค์ ก็ไม่ได้ไปเจอผู้คนเยอะแยะเนาะก็ปลอดภัย ดีแล้วค่ะที่ไม่ได้ไป อันนี้ทางนี้ก็ไม่ได้ไป ทางนี้ก็ไม่ได้ไปไหน อยู่แต่บะอยู่อยู่อยู่แต่โรงงาน วันอาทิตย์ ที่จริงอาทิตย์นี้หยุดหลายวันนะ อ่า หยุดวันจันทร์อังคารพุธ วันพฤหัสทำงานอ่ะหยุดถึงวันพุธ วันพุธพอวันอาทิตย์ก็หยุดอีกประมาณอาทิตย์นี้หยุดสี่วัน <laughs> ได้ได้ได้ทำงานสามวัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะยังทำก็เหมือนพี่ออนลงคลิปไปเนาะไม่ได้ทำก็นายจ้างก็จ่ายให้ก็ถือว่าเป็นโชคดี สวัสดีน้องบังออนอยู่ดีมีแห้งครับ สวัสดีค่ะ ต้องใส่ถุงมือ คุณเหมาะสมกับชุดนางพยาบาลครับ เอาอีกแล้วเหมาะสมกับอีหยังอีกแล้วบัดนี้ทำงานแถวไหนครับ แถวอ่า แถวแถวบางแคค่ะ ใกล้ๆนี่เอง ในเขตกรุงเทพค่ะกทม ก็เลยไปโน่นไปนี่มาง่ายง่าย เจออนทำงานได้กี่บาท <laughs> ได้ไม่เยอะค่ะ <laughs> โอ้โหพี่สามล้อ พี่โจ้พี่โจสวัสดีค่ะ พี่โจสายลุย เหมือนใครจุดธูปเลย เหมือนได้ยิน เหมือนได้กลิ่น ได้กลิ่นธูป วันนี้วันพระเหรอ วันพระไหมคะวันพระไปซื้อ ไปตลาดไปซื้อพวงมาลัย ไม่รู้เลยเนี่ย มีปฏิทินก็ไม่ได้ดู ว้า เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อาทิตย์หน้าก็ได้ทำงานเต็มอาทิตย์แล้ว วันพระครับ โอ้ น่าจะใช่ เดี๋ยวช่วงเย็นๆ ช่วงเย็นๆหน่อย หนูจะไปตลาดไปซื้อพวงมาลัย กระดุมเสื้อเท่จัง ไม่ อันนี้เข็ม เข็มกลัดเนาะ เอาไว้แบบ แบบบางคลุมท้องเนี่ย อันนี้มันเสื้อมันคอลึกก็เลย อันนั้นไว้ค่ะ คาดไว้ ไม่น่าละเนาะ ได้กลิ่นธูป หนูว่าหนูได้กลิ่นแบบแปลกๆ เดี๋ยวนี้กินอะไรก็กินแซ่บไปหมดนะ ทุกวันเนี้ย กินอร่อยไปหมด อาหารการกิน โอ้ย อร่อยทุกอย่าง เนี่ยมันใจตะเมิดแหละ ดีนะ ตรงนี้มันเย็น ลมอ่ะ ลมมาต้นไม้ แต่แบบลมมาเรื่อยๆ ดีที่ว่ามันโล่งๆ อากาศมันโล่ง นั่นแหละ ค่ำๆนอนจะเดินไปตลาดกับแฟน จะไปหาซื้อโน่นซื้อนี่ ไปทำไว้ทำกับข้าว พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ทำงานวันจันทร์ หาทำกับข้าว ซื้อผักที่เรานี่แหละ ทำกับข้าวก็ไม่รู้จะทำอะไร เบื่อกับข้าว แต่ไม่ทำก็ไม่มีกิน <laughs> พี เอฟ ซี เป็นเหมือนออนไหม อู้ลมเย็นจังเลย ลมมาแรงๆเนอะ ได้เย็นๆ ไม่ทำก็ไม่มีกินเนาะ ถ้าแบบซื้อกินก็แพงถุงนึงก็สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบบาท ก็ไม่พอกินบางครั้ง เราก็อยากกินอาหารแบบแกงต้ม พวกเนี้ยอ่อม กินอ่อมหอย สวัสดีพี่ พี่พงศกร น้องออนกี่เดือนแล้ว สี่เดือนแล้วค่ะ สี่เดือนแล้วค่ะ ไม่ใส่รูปก่อน มาคุยครับ ทำไง <laughs> อ๋อ ไม่ ไม่ใส่รูป ไม่ใส่รูปโปรก่อน อ๋อ ไปใส่รูปโปรก่อนมาคุยครับ ก็อาจจะเข้าไปในอันนั้นของเราแหละ แล้วก็ไปเปลี่ยนรูปภาพของเรา แล้วมันก็จะเป็นคือ อ่า แล้วมันก็จะเป็นรูปของเราเลย ไม่รู้นะหนูก็ลืมเลย <chuckles> หนูไม่ได้เปลี่ยนนานเลย ต้องเข้าไปเปลี่ยนใน ในไหนนะ ในอาจจะเป็น อ่า ของอะไรอ่ะ หนูก็เรียกไม่ถูก ของ YouTube นี่แหละ อ๋อ อาจจะเป็น YouTube Studio หรือเปล่า หรือว่า YouTube อัน อัน อันใหญ่ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าออนก็เปลี่ยนบ่อยเหมือนกัน เวลาแบบ อ่า เวลาอยากเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของตัวเอง <chuckles> ต้องไปหาเลือกหรืองั้นก็หา อ่า ถ้าไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ คือสามารถดูได้ใน YouTube นั่นแหละ ก็เข้า Google ไปก็เออ วิธีเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน YouTube เนี่ย มันก็จะขึ้นออกบอกเลย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ใช้ทางลัดนะ แอดมินก็ <laughs> บางครั้งสมองไม่พัฒนา เราก็ต้องเออ ทำ Google ก่อนดีกว่า <chuckles> อะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ขึ้นนานหรอกค่ะ เพราะตอนนี้ก็อาจจะมืดแล้วเดี๋ยวไปตลาด ไปตลาดนัดด้วย แล้วก็ซื้อพวงมาลัย แล้วก็ซื้อผักซื้ออะไร แต่ว่ากับข้าวนะ แฟนซื้อมาหมดแล้วเนาะ ทั้ง อ่า อะไรอะ พวกเนื้อพวกอะไรอะ เขาซื้อมาแล้ว เพราะว่าออนไม่ได้ไปตลาด มีแต่แฟนไปตลาด ไปไม่ไหวเหนื่อย คนเยอะ เดี๋ยวเขาชน ก็เลยต้องอยู่เนาะ แล้วก็สั่งเขาว่า เออ ให้ซื้อโน่นซื้อนี่นะ เดี๋ยวมาทำกับข้าวกินเนี่ย กินให้ครบ อ่า ประมาณวันทำงานนี่แหละค่ะ บางครั้งก็เบื่อก็ซื้อกินบ้าง ไม่ใช่ว่าทำเองตลอด อันนั้นก็ประหยัดเกินไป บางเบื่อเบื่อกับข้าวตัวเองทำก็ทำกินเองบ้างค่ะ ใช่ เห็นแฟนซื้อหัวปลาช่อนมา อาจจะแฟนอยากกินหัวหมก หมกหม้อหัวปลาช่อนมา ประมาณนั้น ต้องไปซื้อหอมแดงไว้ พริกมีแล้ว แฟนซื้อมาแต่ แต่พวกเนื้อ เนื้อแล้วก็อะไรอีก หมู ใช่ แล้วก็ปลา ให้ บอกให้เขาซื้อมาแล้วเขาถึงซื้อ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหมูปลาแต่ว่าไก่ไม่ได้ซื้อ อยากกินค่อยซื้อเนาะ <chuckles> โอ้ยเย็นจังเลย ดีนะหนูมาไลฟ์ดีนะหนูหนูมาไลฟ์สดที่ที่หน้าห้องไม่งั้นน่ะมันมันร้อนมันไม่โล่งมาอัดคลิปยังอยากอัดคลิปแต่ว่าเวลามันไม่ได้คือมันจะเย็นๆช่วงประมาณหกโมงหรือห้าโมงสี่สิบประมาณเนี้ยมันจะเย็นๆช่วงนี้ถ้าไม่นั่งจริงๆมันก็ร่มแหละตรงนี้มันก็ร่มร่มง่ายเพราะว่ามันจะมีคอนโดคอนโดเขาบังพระอาทิตย์ไว้พระอาทิตย์ตกฝั่งไหนอ๋อฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ <laughs> ขึ้นฝั่งนี้เนาะตกฝั่งนี้นั่นแหละค่ะมีคอนโดบังไว้ก็เลยร่มไว้ก็เลยไม่แดดก็เลยมาคุยได้สบายกินกินกินตลอดเลยวันนี้กินเยอะมากเพราะว่านะคะว่ากินเยอะมาก <coughs> วันหยุดยิ่งกินเยอะตื่นมาแล้วโอ้ยหิวไงปกติอะหนูหนูจะหนูจะกินข้าวประมาณสิบเอ็ดโมงถ้าเป็นวันหยุดนะพอเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วกินสิบเอ็ดโมงไม่ได้บางครั้งประมาณเจ็ดแปดโมงเนี่ยเราเริ่มหิวแล้วเรารู้ว่าเราไม่เราไม่มีเราไม่มีแค่คนเดียวเนาะเราเรามีน้องด้วยก็เลยเออรีบตื่นอาบน้ำมาอุ่นข้าวมาทำกับข้าวกินตอนเช้ากินลาบหมูไปแล้วตอนกลางวันก็กินอะไรตอนกลางวันหนูไม่ได้กินอะไรกินนั่นกับแฟนกินขนมจีนแล้วก็กินเขาเรียกอะไรไข่นกกระทาห่อเกี๊ยวเออไข่นกกระทาห่อเกี๊ยวอยากกินซื้อมาสองไม้กินหมดคนเดียวเลยไม่แบ่งให้ใครเลย <laughs> ความหิวอะเนาะบางครั้งอยากกินไข่ต้มแต่เขาบอกว่าคนท้องกินไข่ต้มกินพวกโปรตีนเนาะเพราะว่ามันจะมีเยอะแล้วก็นมนมก็กินค่ะกินแต่ว่ากินสลับกันกินนมถั่วเหลืองนมตราหมีแล้วก็นมอ่าโปรโมทก็กินแล้วก็อะไรอีกนะอะไรนะลืมแล้วนมที่คนท้องกินนะนั่นแหละก็ซื้อมากินแล้วก็ดีน่างาดำก็กินคือเกือบจะกินทุกทุกอย่างแล้วเนี่ยเกือบจะกินทุกอย่างแล้วแล้วถ้าบำรุงเยอะบำรุงเยอะก็ไม่ไหวนี่ไม่ได้โอ้หนูเห็นผ้าแล้วหนูลืมหนูลืมไปบิดฝ้าบิดผ้าเพราะว่าเดี๋ยวไปตลาดซักผ้าไว้ไม่ได้ซักเองหรอกเริ่มมืดแล้วเด้นี่ เอาพัดลมลงไปล้าง เดี๋ยวจักหน่อยก่อน จั่งสิเอาพัดลมลง แล้วก็เดี๋ยวสิให้น้องเอาถ้วยบวงจองชามลงไปล้างข้างล่าง น้องก็นอนเบิดมื้อบ่ได้ไปไสบ่ได้พากันไปไสนะ พู้นแหละ เทื่อเบิ่งอาทิตย์หน้าเผื่อแบบอยากไปย่างเล่น ย่างเล่นซื่อซื่อดอกทุกคนค่ะ แบบว่า มันแบบบางเทื่อมันอยู่ห้องมันก็เบื่อหั้นนะ ย่างเล่น ย่างเล่นนิดนิดหน่อยหน่อยเผื่ออยากกิน Swensen's <chuckles> เพราะมันจะเป็นห้างเย็นๆเนาะ แล้วก็จะมีน้ำตก ห้างที่จะไปอะ มันใกล้ๆเองแหละ มันไม่ไกล นั่งรถไปประมาณยี่สิบห้าบาท แล้วก็นั่งนั่งรถ อ่า เขาเรียกนั่งรถอะไร อ่า นั่งรถสองแถวหกบาทเนาะ นั่นแหละ ประมาณนั้น แต่เดินแต่ถามว่าเดินเอาได้ไหม เดินเอาได้ถ้าอยากเดิน แต่อันนี้ขอบายค่ะ ไม่ไม่เดินดีกว่า เหนื่อย เหนื่อย เคยเดินนะแต่ก่อน ตอนนั้นไปดูอะไรนะ ไปดูหนังสัปเหร่อ เออ ไปดูหนังสัปเหร่อ แล้วพอคราวนี้ หนูอ่ะ หนูไป หนูจะไปดูใช่ไหม พอดีว่าห้างมันแบบกำลังแบบบำรุงอ่ะ กำลังซ่อมบำรุงอยู่ เฮ้ย คือไม่สามารถ คือแบบเสียใจมากไม่ได้ออกไป ที่จริงมันก็จะมีห้างใกล้ๆ แต่ว่าไม่ได้ search ดูเนาะ แล้วก็เดินมาถึง เดิน เดินมา เดินไกลเนาะ ไกลหน่อยนะ ไม่รู้กี่โลเหมือนกัน ไม่ได้ดู เดินประมาณแบบ โอ้ ปวดขามากเลย นั่งวินกลับบ้าน แล้วก็มากินจุ่ม อยู่ที่ตัวเองที่ใกล้ๆ ใกล้ๆที่พักตัวเอง แล้วก็มานอน เสียใจแล้ว ไม่ได้ดู หนังก็ไม่ได้ดู เสีย ห้าง ห้างก็ไม่ได้เดิน ตลกมาก เพราะว่าช่วง เพราะว่าตอนนั้นน่ะ อ่า มันจะมี มัน มันจะมีงานเนาะ แล้วก็พอเราก็มีตังค์ เราก็อยากดูมาก มันเป็นกระแสอะไรประมาณนี้ <chuckles> สุดท้ายก็ไม่ได้ดูค่ะ โอ๊ย พูดเยอะแล้วเดี๋ยวแฟนว่า เดี๋ยวขอไปก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวมาขึ้นไลฟ์ใหม่เนาะ ถ้ามีเวลา ตอนนี้จะไป ไปตลาด เริ่มมืดแล้ว ไปตลาดก่อน ไปตลาดไปซื้อโน่นซื้อนี่ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง พูดคนเดียวนะคะวันนี้ แล้วก็จะมี เอฟ ซี พูดบ้างค่ะ เดี๋ยวมาไลฟ์สดใหม่ถ้ามีเวลาค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย